จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กแปดขวบอยากเป็น hairstylist มือหนึ่งของเมืองไทยเหมือนคุณลุงของเขา
ชื่ออาโลอายุแปดขวบอยู่เรียนป สองครับ Daddy สอนตัดผมให้ครับ สอนมาไม่นานครับหนึ่งอาทิตย์ครับชอบที่ Daddy สอนตัดผมให้ครับ ชอบเพราะว่าได้เงินครับ
วันนี้มาตัดผมให้ใครครับ
พ่อครับ
ตัดทรงอะไรครับ
ทูบลักครับ
เขาก็เริ่มฉายแววนะครับตั้งแต่เด็กเราก็พอเห็นว่าเขาเริ่มเรียนรู้ได้แล้วแปดขวบเนี่ยก็สามารถที่จะตัดผมเล็กๆน้อยๆได้บ้างแล้วอย่างทรง undercut หรือทรง two block อะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มจากการติดกิ๊บง่ายๆนะครับเริ่มจากการใช้ฟันรองแบตเตอเลี่ยนตัดผมข้างหูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มที่จะตัดได้แล้วใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ เรียนตัดผมกับ Daddy ไม่ยากครับ Daddy สอนเก่งผมก็เรียนรู้เก่งด้วยครับ เคยช่วยตัดผมครับ ถือกระบอกฉีดน้ำ ถือกรรไกรครับ แล้วก็ถือแบตเตอเลี่ยน
พอเราเห็นว่าเขาเริ่มที่จะจับแบตเตอเลี่ยนแล้วจับกรรไกรได้แล้วนะครับก็ด้วยความปลอดภัยนะครับเราก็ต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดแล้วก็เริ่มใช้ให้เขาตัดได้กับคนใกล้ๆตัวครับอย่างเช่นคุณพ่อเขาอย่างเงี้ยครับก็เริ่มตัดมาสองครั้งแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ตอนพูดผมอยากเป็นช่างตัดผมเหมือนดีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆวิ่งเล่นเลยเห็นดีได้เงินจากการตัดผม ก็เลยอยากได้มั่งก็เลยอยากเรียนนะครับ
โตขึ้นอนาคตของเขาถ้าเขาอยากจะเป็นอะไรนะครับพี่หนึ่งก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ชอบไหมครับพ่อเป็นไงมั่ง
โอ้ยหล่อขนาดนี้ไม่ชอบได้ไง เยี่ยมเลย
เย้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหนึ่งคัดผม